สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงนะ ของวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับหุ้นไทยนะครับ จะมีให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอเรียนให้ทราบนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ หุ้นไทยจะมีให้ชมจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เสาร์อาทิตย์หยุดนะ รอบเช้า สิบโมง รอบเที่ยงเที่ยงครึ่ง รอบบ่ายบ่ายสองโมงครึ่ง รอบเย็นก็ สี่โมงเย็นครึ่งนะครับ วันละสี่คลิปสี่รอบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ ศึกษาดูก่อนนะครับ ฝากกดถูกใจนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับ สีฟ้านำโชคให้ทุกๆท่านนะครับ รอบเช้าออกไปแล้วนะ ออกศูนย์สามกับหนึ่งห้านะครับ ให้ห้าหกเจ็ดเน้นที่ห้าด้วยนะ ปรากฏว่ามาห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ ส่วนบนให้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ไปเน้นที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็มาศูนย์นะครับศูนย์สามนะให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับ ช่อง vip tammada ก็แทนคำขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่งคั่ง มั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะครับเฮงๆเฮงๆนะครับ สำหรับท่านที่ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงก็ขอให้มีความสุขนะครับ ขอให้มีความสุข ไม่ได้ลูก อืม อืม ครับตามนี้นะครับ อืม เราก็มาชมรอบ เที่ยงกันเลยนะอืมมีมีอะไรบ้างนะครับ มานี้นะครับ อืม สักครู่นะครับ รอบเที่ยงเด่นนะครับ เด่นนะ เด่น หุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงนะเด่นนะครับ เด่น แปดนะครับ เก้านะครับ ลอง เจ็ดนะครับอืมเจ็ดนะครับ เน้นที่เก้าก่อนแล้วกันเนาะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับอืมเผื่อมันกินตับกันนะถ้าเกิดใครคิดว่ามันไม่กินตับมันก็ไม่ต้องก็ได้แปดสาม แปดสี่ แปดห้าแปดหกนะครับ ส่วนเจ็ดตัวรองนะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับ อ่าเด่นบนนะครับเด่นบนนะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ ขอเน้นที่ อืม หกเจ็ดแปดเก้านะครับหกเจ็ดแปดศูนย์ตัดออกนะอ่าอันนี้บนนะครับ อ่าบนนะครับตามนี้อ่าจดเอาไปเลยครับจดเอาไปเลย อืม ชอบส่วนตัวนะครับคือเก้านะอืม เก้าเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดอะไรเงี้ยแต่เก้าเจ็ดเนี่ยถ้าเกิดใครคิดว่ามันมันไม่ มันไม่กินตับกันก็ตัดออกก็ได้นะครับประมาณนี้ ส่วนสายแปดนี่นะแปดนี่ สายแปดนี่ชอบแปดสี่กับแปดห้านะครับอืมแปดสี่กับแปดห้า ส่วนเจ็ดเนี่ยถ้าเจ็ดมาก็คงจะเจ็ดสี่เจ็ดห้าเหมือนกันนะครับประมาณนี้แหละ ส่วนอันนี้เลขบนนะเนี่ยนะเลขบนนะครับ อันนี้คือที่ชอบนะอ่าใครชอบก็จัดไปนะบนนะครับบนสำหรับพี่น้องทางภาคใต้หรือภาคอื่นๆก็ได้ที่จะประหยัดทุนแต่ว่ามันได้ประตูเดียวเท่านั้นแหละ ถ้าเกิดมันมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้ประตูเดียวคือบนเท่านั้นอ่าครับ เออส่วนอันนี้แปดเก้านี้ก็คืออืม ก็แปดเก้านี้ก็คือเด่นบนล่างนะอ่ามันจะมาทั้งบนทั้งล่างประมาณนี้แหละอ่าตัวขีดนี่คือคือตัวเน้นนะ อ่าตัวขีดสีแดงนี่คือตัวเน้นนะครับนี่นะ อ่าอันนี้ไม่แน่ใจในเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าพิจารณาแปดสี่แปดห้า เจ็ดสี่เจ็ดห้าประมาณนี้นะครับ หรือว่าใครไม่มั่นใจในคู่เจาะก็ลูดเลยแปดกับเก้าหรือใครชอบเจ็ดก็ลูดเจ็ดเลยนะครับประมาณนี้นะครับขอขอขอบพระคุณนะครับอืม ครับตามนี้อ่าชนชอบค่อยจัดนะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ เราก็ พบกันใหม่อีกทีก็คงจะรอบบ่ายนะรอบบ่ายนะครับสำหรับหุ้นไทยเที่ยงก็เท่านี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ